คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สวัสดีทุกท่านนะครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนเส้นหนึ่ง ซึ่งได้สมญานามว่าเป็นถนน 399 โค้ง และตั้งอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยที่ในตอนนั้นคล้ายกับว่า เจ้าของเรื่องเพิ่งจะผิดหวังจากความรักมาหมาดๆ เขาจึงตัดสินใจที่จะควบรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขา เพื่อมุ่งหน้าขึ้นไปเที่ยวยังหมู่บ้านแห่งหนึ่งคนเดียว และจะต้องสัญจรผ่านถนน 399 โค้งขึ้นไป ซึ่งการตัดสินใจไปเที่ยวคนเดียวของเขาในครั้งนั้น มันก็ได้นำพาให้เขาไปประสบพบเจอกับเรื่องราวแปลกๆ ที่เรียกได้ว่าเกิดขึ้นตลอดทั้งเส้นทางเลยก็ว่าได้ กับเรื่องที่มีชื่อว่า เหตุเกิดระหว่างทาง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขออนุญาตหยิบยกเอาประสบการณ์หลอนๆที่เกิดขึ้นกับคุณเจ ซึ่งเขาได้ถ่ายทอดเอาไว้ในรายการ The Ghost Radio เมื่อปีพ.ศ. 2564 เอามานำเสนอในรูปแบบของเล่าไปหลอนไป ให้ทุกท่านได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ และหากท่านใดที่ต้องการฟังต้นฉบับแล้วก็ ผมจะทำการแปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปให้อีกเหมือนเดิมนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด มันเริ่มมาจากการที่ตัวของคุณเจเอง เป็นคนที่มีความชื่นชอบในการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ซึ่งปกติเขามักจะเข้าไปเป็นสมาชิกตามเพจหรือกลุ่มท่องเที่ยวแนวนี้ ประกอบกับในช่วงที่เกิดเรื่องเนี่ย ตัวเขาเองมีปัญหาเรื่องความรักมาสักระยะหนึ่งแล้ว คุณเจจึงรู้สึกอยากหาที่ท่องเที่ยวเพื่อเยียวยาจิตใจของตัวเองสักหน่อย ในช่วงนั้นคุณเจก็ควานหาสถานที่ท่องเที่ยวตามเพจต่างๆนะครับ จนกระทั่งไปเจอกับโพสต์โพสต์หนึ่ง ซึ่งเจ้าของโพสต์เขาถ่ายรูปคู่กับรถบิ๊กไบค์และนอนอยู่บนถนนที่มีชื่อเรียกว่าถนน 399 โค้ง โดยในรูปถ่ายจะถูกโอบล้อมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ จนทำให้คุณเจรู้สึกอยากไปที่สถานที่แห่งนั้นบ้างสักครั้งในชีวิต คุณเจเริ่มหาข้อมูลของสถานที่ที่ปรากฏอยู่ในโพสต์ ก่อนที่จะทราบว่ามันตั้งอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตจังหวัดกาญจนบุรี แต่ทว่าช่วงนั้นแทบจะไม่มีที่พักสักแห่งเปิดให้บริการเลย เนื่องจากมันยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 พอดี และด้วยความดั้นด้นของคุณเจ เขาจึงเจอข้อมูลที่พักแห่งหนึ่ง ในเพจเล็กๆที่มีผู้ติดตามไม่มากนัก ก่อนที่เขาจะติดต่อไปตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่ในโพสต์โดยเบอร์ทั้งหมดจะมีอยู่ด้วยกัน3เบอร์ เมื่อเขาโทรไปเบอร์แรกกลับมีแค่เสียงบริการฝากหมายเลขโทรกลับ และพอโทรไปที่เบอร์ที่2เมื่อมีคนรับสายคุณเจจึงสอบถามไปว่า สวัสดีครับพอจะมีที่พักว่างไหมครับแล้วขณะที่ปลายสายกำลังจะตอบกลับมาก็คล้ายกับว่าสัญญาณจะไม่ค่อยดี เนื่องจากเสียงพูดมันขาดขาดหายหายแล้วก่อนที่สายจะตัดไปเขาก็ได้ยินแค่คำคำเดียวว่าไม่ พร้อมกับน้ำเสียงที่ดูไม่เป็นมิตรสักเท่าไหร่ คุณเจกดวางสายไปพร้อมกับอารมณ์ที่หงุดหงิด ว่าทำไมปลายสายต้องตอบมาด้วยน้ำเสียงแบบนี้ ก่อนที่เขาจะโทรไปเบอร์เดิมอีกครั้งเพื่อความแน่ใจซึ่งครั้งนี้เขาก็โทรติดเหมือนเดิมนะครับแต่กลับไม่มีใครรับสายพอกดโทรไปเบอร์ที่3มันก็ไม่มีคนรับสายอีกเช่นกัน คุณเจตัดใจจากที่พักดังกล่าวก่อนที่จะเลื่อนดูที่พักอื่นอยู่สักพักใหญ่ๆ ก่อนที่จะมีเบอร์จากที่พักเดิมโทรกลับมาหาเขาแต่รอบนี้ปลายสายกลับพูดด้วยน้ำเสียงที่สุภาพ พร้อมกับแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆจนทำให้คุณเจลืมเรื่องที่หงุดหงิดไปเมื่อครู่เสียซะสนิทและหลังจากที่พูดคุยกันอยู่สักพักคุณเจก็ตัดสินใจจองที่พักดังกล่าวไป เมื่อถึงวันเดินทางคุณเจออกเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจของเขาโดยเริ่มเดินทางในตอนเที่ยงวัน เมื่อขับรถมาจนถึงถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอยู่ในช่วง300กิโลเมตรแรก เหตุการณ์ทุกอย่างก็ดูปกติดีนะครับ มีฝนตกประปรายตามถนนและด้วยความที่คุณเจไม่เคยเที่ยวคนเดียวมาก่อน ระหว่างทางเขาจึงมักจะจอดถ่ายรูปตามจุดต่างๆไปเรื่อยเปื่อยอย่างสบายใจ หลังจากที่ขับรถมาได้สักระยะ คุณเจก็เล่าว่าเขามีความรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปยังอีกโลก เนื่องจากบรรยากาศของถนนเส้นนั้นเต็มไปด้วยใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมาและปลิวผ่านตัวเขาไปราวกับนิยายพร้อมกับลมเย็นๆที่พัดโชยคล้ายกับว่าสายฝนกำลังจะโปรยลงมา เมื่อมองไปตามถนนที่รถกำลังแล่นอยู่มันก็เต็มไปด้วยผีเสื้อสีเหลืองที่บินเต็มท้องถนน บางส่วนก็นอนตายเกลื่อนอยู่ตามพื้นผิวจราจร โดยเวลาตอนนั้นจะประมาณ6 โมงเย็น ซึ่งคุณเจก็บอกว่าในตอนนั้นเขาแทบจะไม่เห็นรถคันอื่นวิ่งสวนเขามาเลยสักคัน และหลังจากที่คุณเจขับผ่านเขื่อนแห่งหนึ่งมาได้สักพัก สองข้างทางก็ถูกรายล้อมไปด้วยภูเขาและด้วยความสวยงามของลักษณะทางภูมิศาสตร์จึงทำให้เขาเลือกที่จะจอดรถถ่ายรูปอีกตามเคย จนไม่ได้คำนึงถึงเวลาในตอนนั้นเลยแม้แต่น้อย เมื่อถ่ายรูปเสร็จ คุณเจก็นำแผนที่ในมือถือขึ้นมาเปิดดูนะครับ ก่อนที่เขาจะทราบว่าระยะทางเหลืออีกไม่ไกลก็จะถึงที่พักแล้ว เขาก็เลยตัดสินใจโทรไปหาเจ้าของที่พัก โดยแจ้งให้ทราบประมาณว่า พี่ครับ อีก 60 กิโลผมก็จะถึงแล้วนะครับพี่ ซึ่งทางเจ้าของที่พักก็บอกคุณเจนะครับ ว่าโอเคครับน้อง พี่ว่าอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็คงจะถึง เอาเป็นว่าถ้าเหลืออีก 3 กิโลเมตรสุดท้ายก็ค่อยโทรมาหาพี่อีกทีนะ หลังจากที่วางสายไป คุณเจก็สงสัยกับตัวเองนะครับ ว่าทำไมเจ้าของที่พักถึงบอกว่าเหลืออีก 3-4 ชั่วโมง ทั้งๆที่ระยะเวลาที่ปรากฏในมือถือ มันก็แจ้งว่าเหลืออีกแค่ 50 นาที ก่อนที่คุณเจจะเริ่มออกรถมาจากจุดนั้น ซึ่งขณะที่ขับรถออกมา เขาก็สังเกตเห็นว่าไฟต่ำหน้ารถของเขามันเสียข้างหนึ่ง เขาจึงจำเป็นต้องเปิดไฟสูงให้ส่องทางข้างหน้าแทน ซึ่งแสงไฟรถคุณเจมันก็ส่องแยงขึ้นไปบนต้นไม้ทำให้การมองถนนไม่ค่อยชัดเหมือนกับตอนที่ใช้ไฟต่ำ เวลาล่วงเข้าสู่ช่วงประมาณ1 ทุ่ม คุณเจก็สังเกตเห็นว่าอีกประมาณ 300 เมตรข้างหน้า มันจะเป็นทางสามแยก และทางซ้ายมือก็จะมีป้ายบอกทางเข้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง แต่จุดนั้นกลับปรากฏร่างของชายคนหนึ่งยืนอยู่บริเวณป้ายดังกล่าว ซึ่งคุณเจก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักนะครับ เพราะคิดว่าคงจะเป็นชาวบ้านในแถวนั้น พอคุณเจเห็นว่ามีร้านขายของชำเล็กๆตั้งอยู่ทางขวามือ เขาจึงตัดสินใจเข้าไปจอดพักรถ และหาซื้ออะไรกินเพราะยังต้องใช้เวลาในการเดินทางอีกสักพัก ตอนที่คุณเจเข้าไปจอดรถที่หน้าร้าน พอชำเลืองมองกระจกก็ยังเห็นชายคนนั้นยืนอยู่ที่เดิมนะครับ คุณเจจึงหันกลับไปมองที่ป้ายบอกทางอีกครั้ง แต่ปรากฏว่าชายคนนั้นกลับหายตัวไปไหนแล้วก็ไม่รู้ คุณเจจึงพยายามคิดในแง่ดี ว่าชายคนนั้นอาจจะเดินไปทางอื่นแล้ว แม้ว่าเขาไม่อยากจะเชื่ออย่างนั้นสักเท่าไหร่ก็ตาม คุณเจละความสนใจจากสิ่งที่เห็นเมื่อครู่ ก่อนที่จะเดินเข้าไปเลือกซื้อของในร้านค้า แต่จังหวะที่เขาเลือกหยิบเครื่องดื่มและกำลังจะปิดตู้แช่ เงาสะท้อนบนบานกระจกของตู้ก็เผยให้คุณเจเห็นชายคนเดิมที่เคยยืนอยู่ที่ป้ายบอกทาง บัดนี้กำลังยืนอยู่ข้างรถของเขาที่จอดอยู่หน้าร้าน จนทำให้คุณเจต้องรีบหันกลับไปดูด้วยความตกใจ แต่สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนั้นมันก็มีแค่รถมอเตอร์ไซค์ของเขาที่จอดอยู่ วินาทีนั้นคุณเจก็ขนลุกขึ้นมาอย่างไม่รู้ตัวเลยนะครับ แต่ก่อนที่เขาจะคิดอะไรไปมากกว่านั้น ก็มีเสียงของแม่ค้าที่เรียกให้เขาเข้าไปจ่ายเงิน และในระหว่างที่จ่ายเงิน แม่ค้าก็ทักคุณเจด้วยสำเนียงท้องถิ่น ซึ่งเขาก็จับใจความได้ประมาณว่า ไอ้หนุ่มไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหมจะไปไหนล่ะนี่มันก็มืดแล้วนะเขาจึงบอกแม่ค้าไปว่าเขาไม่ใช่คนที่นี่เขาแค่มาเที่ยวเฉยๆพร้อมกับบอกชื่อของหมู่บ้านที่เขากำลังจะเดินทางไปแต่พอแม่ค้าได้ยินชื่อหมู่บ้านแกก็ออกอาการตกใจนะครับแล้วก็เอ่ยถามคุณเจขึ้นมาประมาณว่าไอ้หนุ่มจะไปที่นั่นตอนนี้เนี่ยนะทางก็ไม่ค่อยดีแถมพยากรณ์อากาศวันนี้ยังบอกว่าพายุจะเข้าอีกทำไมถึงไม่หาที่นอนข้างล่างก่อนตอนเช้าค่อยขับรถขึ้นไป ซึ่งตอนนั้นคุณเจก็ตอบไปนะครับว่าฝนมันน่าจะตกแค่นี้แหละมันคงไม่ตกไปมากกว่านี้หรอกครับแม่ค้าก็เลยบอกเขาแค่ว่างั้นเอาตามที่หนุ่มว่านั่นแหละถ้าเกิดเขาให้ขึ้นก็ลองขึ้นไปดู คุณเจสงสัยกับคำว่าถ้าเขาให้ขึ้นก็ลองขึ้นไปดูว่ามันหมายความถึงอะไรกันแน่ก่อนที่จะรับเงินทอนจากแม่ค้าแล้วสตาร์ทรถมอไซค์ออกจากร้านไปในทันที ในตอนนั้นคุณเจก็ลืมเรื่องที่เจอชายปริศนาไปเสียซะสนิทแต่กลับหงุดหงิดกับคำพูดของแม่ค้าขึ้นมาแทนและเมื่อเขาเลี้ยวซ้ายไปตามที่ป้ายบอกเขาก็ก้มลงไปดูแผนที่บนมือถือที่ติดอยู่กลางรถมอเตอร์ไซค์ซึ่งมันแจ้งว่าเหลือเวลาอีกแค่40นาทีก็จะถึงหมู่บ้านคุณเจก็เลยวกกลับมาสงสัยกับคำพูดของเจ้าของที่พักต่อว่าทำไมเขาถึงบอกว่าใช้เวลาเกือบ 3-4 ชั่วโมงกว่าจะถึง หรือว่าแผนที่ของเขามันคำนวณเส้นทางให้เขาผิดหรือเปล่าแต่ถึงอย่างนั้นคุณเจก็ยังขับรถมุ่งหน้าไปตามทางเรื่อยๆ สายฝนที่เริ่มเทลงมาอย่างหนักหน่วง ส่งผลให้อากาศเย็นลงจนรู้สึกหนาวสะบั้น แต่ไม่นานคุณเจก็ขับรถไปเจอกับด่านตรวจระหว่างทาง ซึ่งมันจะมีลักษณะคล้ายกับป้อมทหารตั้งอยู่ โดยที่ตอนนั้นคุณเจก็เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่3นายและดูเหมือนกับว่าพวกเขากำลังก้มหน้าก้มตานั่งเล่นมือถือกัน คุณเจตัดสินใจจอดรถเพื่อที่จะเดินเข้าไปถามเส้นทางให้แน่ใจอีกครั้งก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่2นายเดินออกมาจากป้อมแต่ท่าทางพวกเขาดูแปลกใจมากที่เจอเข้ากับคุณเจ พร้อมกับถามเขาว่ากำลังจะไปที่ไหนคุณเจจึงแจ้งไปว่าเขากำลังจะไปที่หมู่บ้านข้างหน้าไม่ทราบว่าระยะทางเหลืออีกไกลหรือเปล่า เมื่อทหารสองนายได้ยินแบบนั้นก็ออกท่าทีเป็นกังวลให้เขาเห็นนะครับ ก่อนที่นายทหารคนหนึ่งจะถามว่ารถของเขามีสปอตไลท์ไหมแต่คุณเจก็ไม่ได้ตอบอะไรเพราะเขารู้อยู่แก่ใจว่าไฟต่ำของเขาข้างหนึ่งขาด และหลังจากนั้นนายทหารก็ถามย้ำกับคุณเจว่าจะไปจริงๆหรอเวลานี้มันมืดแล้วนะแถมช่วงนี้ยังชอบมีพวกช้างป่ากับหมีลงมาหากินข้างล่างเขาอีกด้วย แต่คุณเจก็ยังยืนยันคำเดิมออกไปนะครับว่าเขาจะไปค่อยๆขับไปเรื่อยๆเอาพวกพี่ทหารเขาเลยบอกว่างั้นตามใจเองแล้วกันก่อนที่จะวิ่งไปเปิดไม้กั้นให้กับคุณเจ ในระหว่างที่คุณเจขับรถออกมาจากด่านพี่ทหารก็ตะโกนตามท้ายมานะครับ ว่าขับไปเรื่อยๆมันจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ และหลังจากที่คุณเจขับรถไปได้สักพักเขาก็ต้องตัดสินใจจอดรถเข้าข้างทางเพื่อเก็บมือถือที่ใช้เปิดดูแผนที่เพราะว่าในตอนนั้นฝนมันค่อนข้างที่จะตกหนัก ซึ่งระยะทางที่ปรากฏอยู่ในมือถือมันก็แจ้งว่าเหลืออีกประมาณ30กิโลก็จะถึงที่หมาย หลังจากที่จัดการทุกอย่างเสร็จ คุณเจก็ขับรถมุ่งหน้ามาตามทางต่อจนกระทั่งขับมาได้สักพักใหญ่ๆเขาก็เห็นแสงไฟของรถที่กำลังวิ่งสวนลงมา โดยรถคันดังกล่าวคล้ายกับว่าจะวิ่งอย่างช้าๆ คงเป็นเพราะพื้นผิวจราจรช่วงนั้นมันขรุขระและพอเขาสังเกตรถคันนั้นดูดีๆถึงได้รู้ว่ามันเป็นรถที่ติดอุปกรณ์กระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ต คุณเจจึงพยายามเพ่งมองเข้าไปภายในรถ ก็สังเกตเห็นว่ามีคนนั่งอยู่2คน แต่ทว่า2คนที่เห็นกลับใส่เสื้อไม่เหมือนกันซึ่งเขาก็แปลกใจนะครับเพราะปกติเจ้าหน้าที่ที่ออกมาปฏิบัติงานมักจะใส่เสื้อเหมือนกันเสมอ ในจังหวะนั้นคุณเจก็จอดรถเข้าข้างทาง หวังที่จะถามถึงสภาพของเส้นทางข้างหน้าจากรถคันนั้นที่กำลังสวนลงมา ซึ่งขณะที่รถคันนั้นกำลังขับผ่านคุณเจก็เห็นว่าคนที่นั่งข้างคนขับกำลังหลับอยู่แต่คุณเจกลับรู้สึกว่าคนคนนั้นหน้าตาคุ้นๆคล้ายกับว่าเขาเคยเจอที่ไหนมาก่อนสักแห่ง แล้วทันใดนั้นคนขับก็หันมามองทางคุณเจที่จอดรถอยู่ข้างทางก่อนที่เขาจะเร่งเครื่องขับผ่านคุณเจไปอย่างรวดเร็วโดยไม่สนใจคุณเจที่จอดรถอยู่ตรงนั้นเลยแม้แต่น้อย พอเห็นแบบนั้นคุณเจก็งงนะครับว่าทำไมคนขับถึงต้องรีบขับรถเร็วขนาดนั้นแต่หยุดคิดได้ไม่นานคุณเจก็ต้องรีบออกรถเนื่องจากสายฝนที่โหมกระหน่ำลงมาอย่างไม่หยุดหย่อน ซึ่งหลังจากที่คุณเจขับรถต่อไปได้ไม่นาน สภาพของพื้นผิวจราจรมันก็แย่ขึ้นเรื่อยๆจนส่งผลให้การเดินทางเป็นไปอย่างลำบาก คุณเจจำไม่ได้ว่าเขาขับรถอยู่แบบนั้นนานเท่าไหร่ จนกระทั่งรู้ตัวอีกทีบรรยากาศโดยรอบก็เต็มไปด้วยไอหมอก ที่ลอยคลอเคลียต่ำๆอยู่บนท้องถนนหลังฝนตก โดยคุณเจบอกว่าบรรยากาศที่เขาเห็นมันคล้ายกับฉากในหนังผียังไงอย่างนั้นไม่มีผิด แล้วจู่ๆคำเตือนของพี่ทหารเรื่องช้างป่ากับหมีมันก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา เท่านั้นยังไม่พอนะครับ บรรดาเรื่องผีสางนางไม้ทุกอย่าง มันก็ประเดประดังเข้ามาจนทำให้คุณเจขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นมาในใจคุณเจ ก่อนที่เขาจะกัดฟันขับรถขึ้นเนินเขาที่คดเคี้ยวไปตามทางขณะเดียวกันไฟหน้ารถก็สาดส่องผ่านสายฝนที่ตกลงมา ซึ่งสิ่งดังกล่าวมันก็สร้างความลำบากในการมองทางให้กับคุณเจยิ่งนัก แต่แล้วในจังหวะนั้นเอง สายตาของคุณเจก็เหลือบไปเห็นบางสิ่งที่อยู่ข้างถนนโดยมันจะมีลักษณะคล้ายกับคนที่ยืนอยู่นิ่งๆ คุณเจบีบแตรรถออกไปด้วยความตกใจ แต่คล้ายกับว่าสิ่งนั้นมันจะไม่ตอบสนองกับเสียงเลยสักนิด และเมื่อรถของคุณเจเคลื่อนตัวเข้าไปใกล้กับวัตถุปริศนาดังกล่าว เขากลับพบว่ามันเป็นรากของต้นไม้ใหญ่ ที่โผล่เหนือขึ้นมาจากเนินเขา ซึ่งคุณเจก็สงสัยนะครับ ว่าทำไมรากไม้อันนี้ มันถึงมีลักษณะคล้ายกับคนได้ถึงขนาดนั้น โดยคุณเจบอกว่าถ้าหากท่านใดที่เคยเดินทางผ่านถนนเส้นนี้มาก่อน ก็คงพอที่จะได้เห็นรากไม้ที่ว่าผ่านตาอยู่บ้างแน่ๆ ในใจคุณเจตอนนั้น เริ่มไม่อยากที่จะเดินทางต่อแล้ว เพราะเขารู้สึกว่าขับไปเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักที และหลังจากที่ขับต่อมาได้อีกไม่นาน เขาก็เห็นว่าที่ไกลๆมีศาลาตั้งอยู่ที่ข้างทาง โดยศาลาดังกล่าวมันมีไฟเปิดไว้สว่างจ้า พร้อมกับเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มในบริเวณนั้น โดยแวบแรกของความคิด คุณเจก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นป้อมยามของทหารอีกเช่นเคย เขาจึงรู้สึกอุ่นใจว่าอย่างน้อยๆ กลางป่ากลางเขาแบบนี้ก็ยังมีเจ้าหน้าที่ประจำการอยู่เป็นระยะ หลังจากที่คุณเจขับรถเข้าไปจอดที่หน้าศาลา ก็ไม่มีเวลาให้เขาทันได้สำรวจอะไรนะครับ เนื่องจากฝนมันมีทีท่าว่าจะโหมกระหน่ำลงมาอีกระลอก คุณเจจึงรีบลงจากรถแล้วเก็บข้าวของในทันที แต่ทว่าพอเขาดับเครื่องยนต์ของรถ บรรยากาศทุกอย่างมันกลับเงียบสงัดลงอย่างน่าประหลาดใจ ลมที่พัดผ่านต้นไม้ใหญ่จู่ๆก็หยุดนิ่งไปซะดื้อๆแต่ยังไม่ทันที่คุณเจจะได้คิดอะไรไปมากกว่านั้น อยู่ดีๆมันก็มีเสียงขวดแก้วล้มลงกระแทกพื้น ดังมาจากทางข้างหลังของศาลา วินาทีนั้นคุณเจก็หันกลับไปมองตามสัญชาตญาณนะครับ และแวบแรกที่เห็นเขาก็แทบจะไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เพราะสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นศาลาหรือป้อมทหารในตอนแรก มันกลับกลายเป็นศาลเจ้าขนาดใหญ่ ที่ภายในนั้นมีรูปปั้นช้างสองตัวตั้งอยู่ข้างหน้า อีกทั้งบริเวณรอบๆศาลายังเต็มไปด้วยขวดน้ำแดงอีกด้วย พอเห็นเท่านั้นเลยครับ คุณเจรีบใช้มือควานหากุญแจรถที่เพิ่งจะเก็บลงในกระเป๋า โดยที่ในตอนนั้นเขาก็แทบจะคุมสติของตัวเองไม่ได้ เพราะจู่ๆเสียงของบรรยากาศโดยรอบ มันก็เริ่มกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง ทั้งเสียงลมเสียงฟ้าเสียงต้นไม้ต่างๆ นานา รวมไปถึงเสียงขวดน้ำแดงซึ่งตั้งอยู่แถวๆนั้น ที่มันเริ่มล้มระเนระนาดเพราะแรงลม ทันทีที่คุณเจหากุญแจรถเจอ เขาก็รีบสตาร์ทรถ และเตรียมบิดสุดปอกออกไปในทันที แต่ทว่าในจังหวะที่หักคอรถเพื่อที่จะเลี้ยวออกไป กระจกมองหลังมันก็ดันส่องไปทางศาล ซึ่งเงาสะท้อนภายในกระจก มันก็ปรากฏร่างของชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ด้านหลังคุณเจแทบจะชิดกับตัวของเขาอยู่แล้ว และที่น่าขนลุกไปมากกว่านั้นก็คือ ชายคนนั้นดันมีลักษณะคล้ายกับคนที่เขาเจอเป็นระยะมาตลอดทั้งทาง นั่นก็คือผู้ชายที่เขาเห็นว่ายืนอยู่ที่ป้ายบอกทางเข้าหมู่บ้านนั่นเลยครับ ในตอนนั้นเขาทำได้แค่เพียงหลับตาและพยายามดึงสติของตัวเองกลับมาให้ได้ ก่อนที่ความรู้สึกกลัวเมื่อครู่มันจะถูกแทนที่ด้วยความโมโหอย่างสุดขีด เพราะคุณเจรู้สึกว่าตลอดการเดินทางอุปสรรคต่างๆนานามันน่าจะเกิดมาจากชายคนนี้ก่อนที่คุณเจจะสะบัดออกไปอย่างไม่ทันคิด และหลังจากที่คุณเจลืมตาขึ้นมา เขากลับพบว่าร่างของผู้ชายคนนั้นได้หายไปเสียแล้วครับ พอได้สติคุณเจก็รีบสตาร์ทรถแล้วขับออกจากจุดนั้นในใจก็เอาแต่คิดวกไปวนมาว่าทำไมการเดินทางมาเที่ยวคนเดียวของเขาครั้งแรกมันจะต้องมาเจอกับเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย โดยระหว่างทางเขาก็เอาแต่คิดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตอนที่จองที่พัก คำเตือนจากแม่ค้าและประโยคที่ทหารสองนายห้ามเขาก่อนที่จะขึ้นมา จนกระทั่งในที่สุด คุณเจก็ขับรถมาถึงที่ว่าการอบต.ของพื้นที่แห่งนั้น เขาจึงเข้าไปจอดรถบริเวณเสาธงแล้วหยิบมือถือขึ้นมาโทรหาเจ้าของที่พัก และทันทีที่มีการรับสายเสียงปลายสายก็ตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่งัวเงียคล้ายกับคนที่เพิ่งจะตื่นนอนมายังไงอย่างนั้นไม่มีผิด ในตอนนั้นคุณเจก็บอกปลายสายไปนะครับว่าเขามาถึงที่ทำการอบต.แล้วก่อนที่ปลายสายจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงตกใจประมาณว่าฮะ จริงหรือเปล่าเนี่ยพี่ก็นึกว่าเองถอดใจกลับบ้านไปแล้วเห็นเองเงียบๆไปงั้นขับขึ้นมาอีกสักประมาณ3กิโลก็ถึงแล้วล่ะเดี๋ยวพี่จะออกไปรอรับอยู่ที่หน้าที่พักนะ ซึ่งหลังจากที่วางสายคุณเจก็คิดในใจนะครับว่ายังจะต้องมาต่ออีก3โลเลยเหรอวะเนี่ย ก่อนที่เขาจะตัดสินใจขับรถต่อไปซึ่งมันก็เป็น3กิโลที่เขารู้สึกสบายใจเอามากๆเพราะตัวเขาเองรู้ว่าใกล้จะถึงที่พักแล้ว พอขับเข้าไปถึงที่พักเจ้าของที่พักก็เดินออกมาต้อนรับและพูดว่าอ้าวเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคืนนี้พี่ให้เองนอนห้องใหญ่เลยแล้วกันเอาไว้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เนาะเพราะดูจากสภาพเองแล้วคงเหนื่อยเอาเรื่องเลยล่ะซึ่งในคืนนั้นคุณเจก็หลับไปทันทีที่หัวถึงหมอนเลยนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้น คุณเจก็รีบตื่นมาตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะออกไปถ่ายรูปบรรยากาศรอบๆและเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับลงในเช้าวันนั้นเลย พอเก็บของเสร็จก็เดินออกมาจากห้องเจ้าของที่พักก็เรียกให้เขาเข้าไปทานข้าวเช้าก่อนแต่ในตอนนั้นคุณเจก็เลือกที่จะปฏิเสธไปนะครับ ก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปนั่งยังส่วนที่เป็นร้านค้าเล็กๆของที่พัก ในตอนนั้นเจ้าของที่พักก็เดินเข้ามาพูดคุยกับคุณเจก่อนที่จะถามไถ่เขาอีกรอบว่าได้ทานอะไรมาหรือยัง ถ้าไม่รังเกียจเดี๋ยวพี่จะไปทำมาให้นานๆที่จะมีคนมาพักที่นี่สักที เดี๋ยวยังไงพี่ขอดูแลเองเต็มที่เลยแล้วกัน ซึ่งตอนนั้นนั่นเลยครับที่คุณเจได้ทราบว่าเขาเป็นลูกค้าคนแรกในรอบเกือบปีเลยก็ว่าได้แต่พี่เจ้าของที่พักก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับที่นี่มากสักเท่าไหร่เนื่องจากพี่แกเพิ่งจะมาสานต่อกิจการที่พักแห่งนี้เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาไม่อยู่แล้ว ด้วยความสงสัยคุณเจจึงตัดสินใจถามกับพี่เจ้าของที่พักว่าเจ้าของเก่าเขาไปไหน ก่อนที่พี่เขาจะเล่าให้ฟังว่าที่นี่เป็นมรดกของครอบครัวแก พร้อมกับชี้นิ้วไปทางด้านหลังคุณเจแล้วก็พูดว่า นั่นไงเจ้าของเก่าเขาอยู่ด้านหลังเองนั่นแหละลองหันไปดูสิและเมื่อคุณเจหันไปดูตามที่พี่แกบอก เขาก็พบเข้ากับกรอบรูปที่แขวนอยู่บนหน้าต่างไม้เก่าๆโดยบุคคลที่อยู่ในรูปจะเป็นผู้ชาย แล้ววินาทีนั้นนั่นเลยครับที่ทำให้คุณเจต้องขนลุกขึ้นมาอีกรอบเมื่อชายในกรอบรูปที่ว่าเขาคือผู้ชายคนเดียวกันกับที่คุณเจเจอวับวับแวมแวมมาตลอดทั้งเส้นทางเมื่อคืนก่อน คุณเจเอาแต่อึ้งและจ้องมองไปยังผู้ชายที่อยู่ในรูปสักพัก จนเจ้าของที่พักต้องเดินเข้ามาถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แต่คุณเจก็เลือกที่จะบอกไปว่าไม่มีอะไรก่อนที่พี่เจ้าของเขาจะอาสาไปทำข้าวต้มมาให้ทาน และหลังจากนั้นพี่แกก็เดินเข้าไปในครัว คุณเจใช้เวลาช่วงที่รอในการเดินดูรูปที่มันถูกแขวนเอาไว้อยู่รอบๆบริเวณนั้น ซึ่งเขาก็เห็นรูปของชายคนนั้นติดอยู่เต็มฝาผนัง โดยรูปส่วนใหญ่จะเป็นรูปที่ถ่ายกับนักท่องเที่ยวที่มาเข้าพักที่นี่ แต่สิ่งที่คุณเจรับรู้ได้จากรูปเหล่านั้นก็คือ เขารู้สึกว่าชายคนนี้เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีมากๆคนหนึ่ง เพราะคนที่อยู่รอบๆตัวเขายิ้มกันอย่างมีความสุขทั้งนั้น หลังจากเจ้าของที่พักยกข้าวต้มออกมาให้คุณเจ แกก็เล่าเรื่องของเจ้าของคนเก่าให้ฟังประมาณว่าคุณตาคนนั้นจากลูกหลานไปเกือบจะครบปีแล้วในบรรดาญาติพี่น้องทุกคนก็มีแต่พี่นี่แหละที่ดูแลกิจการต่อจากแกได้เพราะคนอื่นๆเข้าไปทำงานในเมืองกันหมดแล้วและที่น้องโทรมาหาพี่เมื่อวานพี่ก็ดีใจมากๆเลยนะเพราะตั้งแต่แกเสียไปที่นี่มันก็ซบเซาลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วตอนที่น้องโทรมาบอกว่าอีก60กิโลเมตรจะถึงเนี่ย พี่ก็คิดว่ายังไงน้องก็ต้องถอดใจและกลับบ้านไปแน่ๆแต่พอได้ยินว่าน้องขับรถมาถึงที่อบต. พี่นี่ยิ่งตกใจมากๆเลยนะเพราะระยะทางกว่าจะมาถึงมันไกลมากๆในใจก็คิดแค่ว่าเอ็งขับขึ้นมาได้ยังไงทำไมเขาถึงปล่อยให้เอ็งขึ้นมา ส่วนท้ายของประโยคดังกล่าวมันทำให้คุณเจนึกถึงคำพูดของป้าเจ้าของร้านค้าแต่เขาก็คิดว่าคงจะหมายถึงทหารที่ประจำการอยู่ทางก่อนเข้าหมู่บ้านซึ่งตอนนั้นพี่เจ้าของที่พักเขาก็บอกว่าที่นี่เนี่ยถ้าพระอาทิตย์ตกดินเมื่อไหร่คนแถวนี้เขาจะไม่ขับรถขึ้นลงกัน พี่เนี่ยนับถือความใจเด็ดของเอ็งมากๆเลยนะ ถ้าตาแกยังอยู่แกคงจะชอบเอ็งมากๆเลยล่ะ พอคุณเจได้ยินแบบนั้นเข้าไป เขาก็เกิดความคิดขึ้นมานะครับว่าคุณตาคนนั้นคงจะชอบเขาจริงๆนั่นแหละเพราะเขาเห็นว่าตามมาตลอดทั้งเส้นทางเลยก็ว่าได้ซึ่งหลังจากที่พูดคุยและทานอาหารเช้าเสร็จเจ้าของที่พักก็ลดค่าห้องให้เขาเกือบครึ่งเลยนะครับ ก่อนที่คุณเจจะเก็บข้าวเก็บของแล้วเดินทางกลับ โดยเลือกที่จะไม่เล่าเรื่องระหว่างทางให้พี่เจ้าของที่พักฟังแต่อย่างใด เพราะในใจของเขาลึกๆ เขาก็คิดว่าคุณตาไม่ได้ตั้งใจจะมาหลอก แต่อาจจะมาปกป้องคุณเจ ให้เขาเดินทางมาถึงที่พักได้อย่างปลอดภัยก็เป็นได้ ซึ่งหลังจากที่ผมได้รับฟังเรื่องราวของคุณเจแล้ว มันก็เป็นเรื่องหลอนอีกหนึ่งเรื่อง ที่ไม่ได้มีผีออกมาหลอกแบบน่ากลัวเหมือนกับเรื่องอื่นๆ แต่ส่วนตัวผมเองยอมรับเลยนะครับว่า เรื่องของคุณเจเนี่ย มันทำให้ผมขนลุกไปกับเหตุการณ์ภายในเรื่องจริงๆ และถือว่าเป็นโชคดีของคุณเจมากๆ เพราะสิ่งที่น่ากลัวมากกว่าผีเวลาที่เราเข้าไปในเขตป่าเขา มันก็คือสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นั้นนั่นเองครับ นอกจากนี้ผมยังเชื่อว่าใครหลายๆ คนที่ฟังเรื่องนี้จบแล้ว คงต้องนำชื่อของถนน 399 โค้งไปค้นหาเหมือนผมแน่ๆ แล้วไม่ทราบว่ามีท่านใดเคยสัญจรผ่านถนนเส้นนี้บ้างครับ หากมีเรื่องราวหลอนๆ ก็สามารถส่งเข้ามาหรือคอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่าน สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ พร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับ และหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ